ก็สามารถที่จะเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนโรงงานใหม่ได้นะคะ แต่นางจะต้องถ้านางถือบัตรสีชมพูย้ำนะคะ ถ้านางถือบัตรสีชมพู นางจะต้องเปลี่ยนนายจ้างใหม่ภายใน สิบห้า วัน ถ้านางอยู่ในกลุ่ม เอ็ม โอ ยู นางจะต้องหานายจ้างใหม่ภายใน สามสิบ วัน ถ้าภายใน สามสิบ วัน นางหานายจ้างไม่ได้ นางจะต้องไปขึ้นทะเบียน เอ็ม โอ ยู ใหม่ นั่นหมายความว่านางจะกลายเป็นแรงงานเถื่อนทันที ก็คอยดูนะคะว่าบริษัทห้างร้านไหนจะรับนางเข้าทำงานพี่ๆเพื่อนๆ นางไม่ได้โดนไล่กลับประเทศนะคะ และอยากจะฝากบอกแรงงานพม่าปากแจ๋วหลายๆคนที่มาด่าคนไทยมาวิจารณ์คนไทย และไปร่วมกิจกรรมการเมืองภายในประเทศไทยนะคะ ว่าพวกคุณไม่มีสิทธิ์นะคะ ไม่มีสิทธิ์จะไปร่วมกิจกรรมการเมืองต่างๆ ถือป้ายประท้วงต่างๆนะคะ พวกคุณไม่มีสิทธิ์ด่าคนไทย ไม่มีสิทธิ์วิจารณ์คนไทย ถ้าพวกคุณอยู่ประเทศของพวกคุณ พวกคุณสามารถด่าคนไทยได้ วิจารณ์คนไทยได้ มาร่วมวิจารณ์กิจกรรมการเมืองภายในประเทศไทยได้ค่ะนะคะ ฝากถึงพวกแรงงานพม่าหัวใจส้มทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะมีคน หนุนหลังนะคะ พักพักหนึ่งหนุนหลังก็เป็นไปได้ค่ะ
นี่มีคนไปหาข้อมูลมานะครับว่าเห็นว่าไอ้ พม่าปากแจ๋วปากแซบสาวพม่าคนนี้นะที่ด่าคนไทยนะเป็นสลิ่มเนี่ยนะ ยังไม่ได้ส่งกลับประเทศท่านผู้ชม เขาแค่โดนไล่ออกจากงานว่าอย่างนั้น นะแต่เขาบอกว่าถ้าเขามีกฎหมาย เอ็ม โอ ยู กำหนดไว้อยู่ว่าเอ้ยมันต้องหาเจ้านายใหม่นะหานายใหม่ให้ได้ภายในสิบห้าวัน ถ้าหาไม่ได้ก็จะต้องเป็น ก็จะต้องไปขึ้นขึ้นขึ้น ทะเบียนใหม่เป็นบัตรสีชมพูไปขึ้นใหม่ นะฮะเออแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีเจ้านายใหม่ก็เป็นกฎหมายแรงงานเถื่อน เออ นะ โอ้โหก็นั่นแหละครับ แม่จะมีใครรับเข้าทำงานไหมลองไปสมัครที่ไซซัมมิตดูสิฮะนะ ลองไปสมัครที่บริษัทธนาธรดูสิเขาจะรับไหม นี่นี่แหละความซวยมาเยือน นะ นางสาวพม่า อ่าอะไรคนพม่าหัวใจส้มนะ เอออินมากอินกับการเมืองมากนะครับวิพากษ์วิจารณ์คนไทยด่าคนไทยเป็นสลิ่ม เนอแบบเดียวกับไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเลย นี่หลังจากแต่ก็ดูทรงนางแล้วนางก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูจะ เป็นแบบพวกเดียวกับพรรคส้มนั่นแหละครับดูมีความคิดโน้มเอียงไปทางพรรคส้มนั่นแหละพรรคลมลางนั่นแหละ นี่เห็นไหม ไปเปิดประตูเมืองให้พม่าไปสนับสนุนพม่า เออนี่ขนาดนี่ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนาด ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะพม่ายังขนาดนี้คิดดูสินะพม่ายังกล้าด่าคนไทยว่าสลิ่มขนาดเนี้ย คิดดูสิฮะ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้พวกพรรคส้มมันเป็นรัฐบาลขึ้นมานะ คนพม่านี่จะจะขนาดไหนอะนะ เออ นะ มันคงไม่โอ้โห นะ <laughs> ไม่อยากจะคิดท่านผู้ชมถ้าไอ้พรรคส้มได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะมันคงจะแบบว่ากลางใหญ่โตมากมายขนาด เออ นะครับมันคงจะแบบหืม นะ เนี่ยไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ยนะ สนับสนุนพม่าเต็มที่เปิดใจนะเปิดโอ้โห เออคนต่างด้าวนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะมันไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองที่จะมายุ่งการเมืองประเทศไทย นะเธอจะมาชูป้ายยกเลิกหนึ่งสองเธอจะมาเคลื่อนไหวเธอจะมาอะไรเนี่ยนะ มันมันมันไม่สิทธิ์นะเขาให้มาทำงานก็ทำงานไป นะครับอย่ามาเรียกร้องเรียกเริงอะไรเลย นะมันจะเกินไป เออ นี่ไง นะก็เพราะว่ามีไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ยคอยหนุนหลังอยู่ไง ไอ้คนคนพม่าก็เลยไม่กลัวก็เลยเก่งก็เลยกลางใหญ่ นะครับมันก็เลยไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม เออ นะ ตั้งแต่มีประเทศไทยมานี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับนะว่ามีพรรคการเมืองนี่คอยหนุนหลังต่างชาติ โดยเฉพาะไอ้สสแก้วตานี่ไปชูสามนิ้วอยู่ในม็อบพม่าเลยนะ โอ้ นะไอ้ม็อบนอกจากตัวเองจะโดนล้มล้างการปกครองแล้วยังจะชวนพม่ามาล้มล้างการปกครองอีก นะ โอ้ยังจะชวนพม่ามายกเลิกหนึ่งสองอีกท่านผู้ชมเออดูสินะ เออนี่เราจะต้องเสียเสียกรุงให้พม่าอีกแล้วเหรอเนี่ยนะเพราะว่าคนไทยด้วยกันเองเนี่ยนะเป็นสนับสนุนพม่า เออ นะเสียดายไม่น่านามสกุลชุนวันเลยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ